ก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องคนไทยที่ใช้ออกซิเจนหายใจทุกคนกันด้วยนะครับผม วันนี้ผมก็จะมาเล่น สี่ วี สี่ แรงนะครับผม โดยเล่นเป็นสายปาระเบิดนี่แหละ อืม สี่ วี สี่ แรงอะไอ้ skill ตัวละครผมก็จะเอาฮายาโตะแล้วก็เคลลี่แล้วก็อันวาโลแล้วก็โคโน่นะครับผม ช่วงนี้ผมไม่ค่อยมีเพื่อนเล่นนะครับผม ก็ถ้าใครอยากเล่นด้วยเดี๋ยวผมทิ้ง ยู ไอ ดี ไว้ใต้คอมเมนต์นะครับ แอดมาเลยอ่าอันนี้ผมก็อยู่แรงโกหนึ่งเองนะครับผม อาจจะไม่ตึงเท่าไหร่แต่ผมก็จะมาอัดให้ดูนะครับผม <coughs> อันนี้ก็เพิ่งตื่นเหมือนเดิมนะครับเนี่ย เดี๋ยวผมจะลองซื้อระเบิดนะครับทุกคน ว่ามันจะดีขนาดไหนระเบิดผมอะ่ะ มันจะเฟลหรือมันไม่เฟลแค่นั้นแหละ เนี่ย เดี๋ยวรอดูนะครับผม อันนี้ก็อาจตอนประมาณหกโมงครึ่งนะครับเนี่ย จังหวะนี้กะเปอร์เซ็นต์ระยะเวลา โอ้โห ยังไม่ปานะครับ มีตัววิ่งมาครับเดี๋ยวจะลองกดไปจังหวะนี้ว่าไง โอ้โห แม่งปาไม่โดน มันวิ่งมาก่อนนะครับทุกคน จังหวะนี้มันวิ่งไปทางนั้นนะครับ ผมเอาระเบิดยัดไปโดนไปร้อยเท่าไหร่อะไม่รู้นะครับ จังหวะนี้ยิงไปดาวนะครับ จังหวะนี้ จังหวะนี้ลากหัวไม่โดนนะครับ ปึ๊บปึ๊บดาวไปดิครับ ลากหัว ก็ธรรมดาครับ ก็คนมันตึง ระเบิดไม่ต้องใช้นะครับ ตรงนี้พันยาก่อนนะครับทุกคน ไม่งั้นตายแน่นอน ลากหัวไปไม่โดนอีกวันนี้ ป่างป่างไม่โดน ตรงนี้ หัวไม่แตะ ไม่โดนหัวเลย จุกก่อนนะครับ วิ่งจุก จุกจุกจุก ยังไงก็ตายนะครับผม ตายเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็มาสู่รอบที่สองนะครับ หรือเกมที่สองนะครับทุกคน ผมก็จะซื้อปืน เอ เอ็น เก้าสี่ นะครับผม ปืนนี้ผมว่าน่าจะลากหัวง่ายนะครับสำหรับผมอะแต่สำหรับทุกคนไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงนะครับ ปืน skin นี้พี่ก็ได้มาตั้งนานแล้วนะครับเนี่ย skin เนี้ย ได้มาประมาณสองล้านปีแล้วนะแบบใบเดียวออกเลยอะครับ <coughs> เสียงแปลกๆยังไงก็ต้องขออภัยจริงๆนะครับผม เพราะว่าว่างไว้ตอนประมาณเช้าๆนะครับ จังหวะนี้มีตัวจังหวะนี้สโคปล่างหัวโอ้โหโคตรตึงอะครับ มีตัวอีกตรงนั้น สโคปล่างหัวโอ้โหดาวอีกแล้วอะโคตรตึงโคตรอันตรายเลยอะช่องโจโฟนนะ โอ้โคตรโคตรตึงอะครับ ขนาดไม่ค่อยได้เล่นนะครับเนี่ย เพราะติดแต่ อาร์ วี อะครับเนี่ย ซ้ำไปนะครับซ้ำไป ได้ปืนอะไรอะ เอ ซี แปดสิบ มาด้วยนะครับเนี่ย เอ้าชนะแล้วเหรอเพิ่งดู ไวเกิน ตอนนี้เราก็จะเอาเป็น M เอ้ย ยู เอ็ม พี ดีกว่าครับ ปืนมันดี ของเขาดี ทางเราไม่รู้จะขึ้นล่างหรือขึ้นบนนะครับเนี่ย ดูจากทรงน่าจะไปบนว่ะ เอ้าไปบนผมก็ไปด้วยดิ จัดไปครับตามวัยรุ่นสไตล์อินโด เหมือนจะมีตัวดักผมนะครับ ผมได้ยินเสียงตีนนะครับ เจ้านี้ กระโดดชักปืน ปาดขวา ป้าง หัวแตกไปดิ กาก ว่าแล้วหูฟังพี่มันดีน้อง ทีมเราขึ้นมาด้านบนหมดเลยนะครับเนี่ย อืม เดี๋ยวผมลงไปด้านล่างด้วยดีกว่า อือเกือบ เกือบเสียเลือดเยอะอะ สโคปล่างหัว โอ้ ธรรมดาครับ โจโฟนมันโคตรตึงอ่ะ อืม ตรงนี้ด้านบนอีก เอ้า ยิงกันแล้วก็ชนะแล้วล่อ ชนะแล้วล่อ ไวเกิน ไวเกินนะพี่ชาย
The glory is mine, but I still honor
อืม ตอนนี้เราก็จะเล่นปืนเดิมครับ แต่จะซื้อไอวอล เล่นปืนเดิมแหละ ปืนเดิมมันโคตรตึงโคตรอันตรายอะ ซื้อแค่ไอวอลนะครับ ไอวอลแล้วก็ เกาะแค่นั้นเลยครับ จังหวะนี้ผมก็จะไปทางบ้านแม่มดนะครับ หรือเราจะไปทางบ้าน ไอ้บ้านเหลืองเนี่ยครับ เนี่ยทุกคน เพื่อนเปิดจุดให้แล้วนะครับ มันอยู่ตรงหน้านะครับ มันดักอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวผมกระโดดหน้าต่างไปปาดขวา ตรงนี้ป้างดาวไปดีดาวหนึ่ง สโคป สโคปกระโดดยิงหัวดาว สโคปกระโดดยิงหัวดาวไปอีก ตรงนี้ขวามาสโคปยิงหัว โอ้โห ตายเจ็บสี่ครับน้อง แอคไปหน่อยละกัน โจโฟนโคตรตึงโคตรอันตรายเลยอะครับ โอ้ยก็ธรรมดาครับน้อง พี่มันตึงอยู่แล้ว อืม ตานี้เราก็จะซื้อแบบ ปืนเดิมนะครับ เออ ปืนเดิมนั่นแหละ ปืนเดิมมันโคตรตึงโคตรอันตรายอยู่แล้ว ไหนจะลองปาระเบิดหน่อยซิ ไม่ได้ปาระเบิดเลยอ่ะ ไม่รู้ว่าเราจะเป็นยังไงนะครับ เราจะมาปาระเบิดนะครับทุกคน เดี๋ยวผมจะแอบอยู่ตรงนี้นะครับ กำไว้รอเลยครับ ตัวนี้มันวิ่งมาตั้งวอสองจุดสองวิว่าไง ดาวหนึ่งสวยพี่สวยครับน้อง ดาวหนึ่งแล้วครับ ก็ธรรมดาครับน้อง จังหวะนี้ ดาวไปเลย ยู เอ็ม พี ลากหัวครับ โคตรตึงเลยครับ ยู เอ็ม พี ลากหัว ก็ธรรมดาครับน้อง จังหวะนี้กำระเบิดไปนะครับ ตุ้ม เฮดช็อต ตายนะครับ ก็ธรรมดาอยู่แล้วครับน้อง ใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคน เดี๋ยวผมจะทำไปเรื่อยๆนะครับ บาย